เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ขอคนละสามแชร์ ฮานอยของเรายังไม่มาเลยนะครับเพื่อนนะหนึ่งยังไม่โผล่เลย ออวิ่งหนึ่ง รอบปกตินะครับ เหรียญสองหกมาสามหก วิ่งหนึ่งหนึ่งมาบ่พี่น้องปกติ สวัสดีครับพี่อีทสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ มาหกสองโอ้ยมันสลับกันละพี่น้องเอ้ย มาสายด่วน มาแล้ว <laughs> ไม่มีกระจิตใจ โอ้ยเสียดายโอ้ย มันมันสลับกันนะเพื่อนนะ หกสอง หกสองสายด่วน ออฟันไว้นะเพื่อนนะปกติฟันหนึ่งนะครับหกกับเก้าฟัน วี ไอ พี มันสิสลับกันบ่พี่น้อง วี ไอ พี สิมาหนึ่งบ่บัดเนี่ย ทำลายทำลายทำลาย มันออกแปดหกสองนะครับสายด่วนของเราแปด แปดหกห้าแปดห้าหกแปดหกหนึ่งโอ้ยเสียดอีกแล้วพี่น้อง แปดหกสอง หนึ่งของเรายังไม่โผล่นะครับ ขอคนละสามแชร์นะครับใครจะเข้าห้องวีเอาเอาเลขชุดสายด่วนวันนี้อยังไม่ได้ทำแต่ใครจะเอาจิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับพวกกันนะวันนี้ <coughs> หนึ่งเก้าเขาบ่ได้ฟันปกติ เราตามหนึ่งเก้าไปลาวเลย มื่อนี้ออกมักหนึ่งเก้าครับพี่น้อง สูตรเดียวกันกับห้าห้างวดที่แล้วใครได้ห้าห้า นะครับใครได้ห้าห้า วันนี้นะครับพวกท่านนะสามหนึ่งหนึ่งเก้าใบขาวนะครับขอคนละสามแชร์นะครับเดี๋ยวอให้ดูขอคนละสามแชร์หนึ่งร้อยแชร์หนึ่งร้อยท่านเข้ามาเร็วๆสิบห้าของของวี่พี่น้องไปเอาเลขชุด ขอคนละสามแชร์ ยังลูก มึงอย่ากวนไป กวนอีหลี ลงไปลงไปลงไป หนึ่งร้อยแชร์หนึ่งร้อยท่านเข้ามาเร็วๆ ขอคนละหนึ่งเม้น พี่น้อยโอ้ยหก หกสอง หกสองหกสามมันสลับกันกับบี้พี่วันนี้ใครได้ดูไลฟ์สดนะครับ หกกับหนึ่งอฟันหนึ่งรอบปกติ นะครับพวกกันนะ ฟันหนึ่งรอบปกติ ฟันหกรอบ วี ไอ พี มันสลับกันตัวนี้ มาแล้วมาแล้วมาพี่หน่อยมาสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับขอคนละสามแชร์นะครับขอคนละสาม อ๋อพอได้ยินเมื่อกี้รุด หนึ่งเก้านะครับ <coughs> หนึ่งเก้าหนึ่งสามนะครับวันนี้นะ ใบขาว หนึ่งเก้าหนึ่งสามเดี๋ยวเอาให้ดู ขอเขียนพูดนะครับพี่น้อง ขอเขียนก่อนเตรียมแคปออเดอร์ ขอเขียนก่อนเตรียมแคปออเดอร์ แป๊บนึงครับ ตอนนี้แค่สี่แชร์นะครับพวกท่านนะ ขอคนละสามแชร์ ขอคนละสามแชร์ครับ ทิมเชียวอย่าเพิ่งทิม หนึ่งเข้าไปใส่พี่จิ๋วหนึ่งบ่แม่นสิไปวีบ่เนาะบัดนี้เนาะมันสลับหก สลับวีกันสลับวีกับสลับ ปกติกับวีสลับกัน
แม่จ๋าถ้าถือ
เข้ามากันหรือยังครับเข้ามากันหรือยัง มันไปสอดสายด่วนครับสองหก <coughs> มันอยู่สองสองหกอยู่สายด่วนนะครับ รอบปกติ น่าจะสลับกันว่าว่า วี ไอ พี มันสิมาเก้าหรือมาหกมาหนึ่ง ดูบอกแล้วมาหนึ่งเอาหนึ่งไปว่างไว้ วี ไอ พี ตามตัวฟันนะครับพวกกันนะ ขอคนละสามแชร์นะครับขอคนละสามแชร์ ที่สองหมื่นแล้วอ๋อขอเน้นๆวี วี ออกมาหกกับเก้าครับแต่มัน ตามสูตรมันมันมาหกกับเก้า นะครับแต่มันมาออกหกมันมาเลี่ยนปกติหมดเลย อะไรก็เป็นไปได้เนาะฮานอย ฮานอยฮานอย หนึ่งร้อยท่านนะครับเข้ามาเร็วๆ เก้าเก้าแปดห้าหก มากันหรือยังครับมากันหรือยัง สามกับสองบอ วี ไอ พี ป่ะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเบิ่งให้ครับ วี ไอ พี เก้าเก้าแปด แปดหนึ่งเจ็ด เจ็ดเจ็ดสอง สองกับแปดครับ สองกับแปดครับพี่ติ๋ว ที่จริงอชอบหกกับเก้านะครับ วี ไอ พี แต่มันแต่มันเอาไปเล่นปกตินะครับมันเอาไปเล่นปกติเราไปเล่นสองกับแปด สองกับแปดนะครับพวกกันนะ สองกับแปดสายวิ่งรูด วี ไอ พี ห้าหก แป๊บหนึ่งนะครับ อย่าลืมตัวฟันเม็ดเดียวติดไว้บ้างนะครับพวกกันนะรอบบี มันจะมาหนึ่งเก้าหนึ่งหกวะ ออกกลัวมันสลับกันกับปกตินะครับที่จริงที่จริงหกมันจะไป วี ไอ พี นะครับหกมันจะไป วี ไอ พี ขอคนละสามแชร์นะครับหนึ่งร้อยแชร์นะครับเดี๋ยวขอเช็คแชร์ก่อนนะครับ ตอนนี้แปดแชร์นะครับพวกกันนะสามสิบท่านขอคนละสามแชร์เดี๋ยวให้แคปเอานะครับพวกกันนะ ตอนนี้แค่เก้าแชร์นะครับ <coughs> หนึ่งร้อยแชร์ครับหนึ่งร้อยแชร์ สิบแชร์ครับสิบแชร์ ปังปังครับอ๋อสวัสดีครับพี่เสงี่ยมครับสวัสดีครับ ขอหนึ่งร้อยแชร์หนึ่งร้อยท่านเข้ามาเร็วๆเดี๋ยวออให้ครั้งเดียวนะครับพวกท่านนะ ตอนนี้สิบห้าแชร์ครับสิบห้าแชร์ ยี่สิบสองท่านขอคนละสามแชร์นะครับไลฟ์เสร็จออลบให้นะครับพวกท่านนะ ใครจะเอาสายด่วนนะครับพวกท่านนะใครจะเอาสายด่วนเลขชุดจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลยนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลยจิ้มลิงก์เข้าไปแล้วบอกว่ามาจากอภัย อีหลายลงแม่เลี้ยงลงแม่ลงแม่ มาเป็นนี่แม่ มา ลงไปลงไป ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์นะทุกท่านนะ ตอนนี้สี่สิบสองแชร์ขอบพระคุณมากครับ มามาเข้ามาเร็วๆ เข้ามาเร็วๆเข้ามาเร็วๆสวัสดีคนดูสามสิบสามท่านครับ สู้ๆค่ะอ๋อ ไปครับเราไปปังๆมาใครจะเข้าห้องวี เดี๋ยวอพาเข้าห้องวีไปเอาสายด่วนนะครับ ใครจะเข้าห้องวีไปเอาสายด่วนนะครับทุกท่านนะ ชัดบ่ชัดบ่ ใครจะเข้าห้องวี ไปเอาสายด่วนนะครับ ครบหนึ่งร้อยท่านเดี๋ยวอเขียนสายด่วนให้เลย จิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับเปิดไลน์นะครับทุกท่านนะไปเอาสายด่วนนะเดี๋ยวหาว่าบ่บอกเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเลขออกมากับว่าบ่พอเด้อ ให้พิมพ์บอกว่ามาจากอภัยในห้องนี้นะครับห้องซื้อนะครับ ซื้อได้เลยนะครับบาทละเก้าสิบหก สามตัวเจ็ดร้อยห้าสิบตัวโต๊ดหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับมาเข้ามาเร็วๆหนึ่งร้อยท่านเลยสวัสดีคนดูสี่สิบเอ็ดท่านครับสวัสดี คนดูสี่สิบเอ็ดท่านครับขอหนึ่งร้อยท่านมา บ่เอาแช่ก็ได้ครับพี่น้องขอหนึ่งร้อยคนเร็วๆเข้าห้องวีเร็วๆเข้าห้องวีจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วบอกว่ามาจากอภัยนะครับไปเอาสายด่วนนะครับไปเอาสายด่วนนะครับทุกท่านนะไปเอาสายด่วน นะครับ สวัสดีครับพี่ลุงครับสวัสดีครับ ไปเอาอยู่ในห้อง วี หนึ่ง นะครับ ไปเอาอยู่ในห้อง วี หนึ่ง เห็นป่ะพี่น้อง ตอนนี้สองร้อยเก้าสิบสองคน นะครับเข้าไปได้เลยนะครับเข้าไปได้เลย ตอนนี้สองร้อยเก้าสิบสองคน บ่อยากได้บอกพี่น้องสายด่วน นี่นะครับ รอบปกติ มาสองหกพี่น้อง มันออกยังก็ แปดสองหกบ่ เกือบแตกสามตัวนะครับเฉียดตลอดนะครับสามตัวของเรานะพวกกันนะ มาเข้ามาในห้องนี้นะครับจิ้มลิงก์เข้ามาได้เลยนะครับพวกกันนะ สวัสดีครับพี่สาวพี่วรการนะครับมาเข้ามาเข้าห้องวีจิ้มลิงก์มาเอา สายด่วนมาเอาเลขชุดนะครับเพื่อนนะมีที่ให้แทงนะครับมีที่ให้แทงตรงนี้ซื้อได้เลยนะครับตรงนี้ก็คือห้องซื้อนะบาทละเก้าสิบหก สามตัวเจ็ดร้อยห้าสิบตัวโต๊ะร้อยยี่สิบห้านะครับเพื่อนนะจิ้มลิงก์ตัวนี้เข้าไปซื้อได้เลยนะครับ จิ้มจิ้มพี่น้องของของพี่ สมาชิกบ้านเรา หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง คนนะครับออนรับประกันให้นะครับห้องซื้อนะครับเพื่อนนะ เข้ามาซื้อได้เลย มามาพี่น้อง ห้องนี้นะครับห้องนี้นะเข้ามาได้เลยตอนนี้สองร้อยเก้าสิบสองคน เตรียมแคปเอาใครพร้อมแล้วกดเลขหนึ่งมา ใครพร้อมแล้วกดเลขหนึ่งมาเร็วๆ เดี๋ยวเอาให้แคปเอาเลย ใครพร้อมแล้วกดเลขหนึ่งมา กดหนึ่งมาพี่น้องกดหนึ่งมา เอาบ่เลขเก้า หนึ่งเก้าไม่มานะครับ หนึ่งเก้าไม่มาเราตามถึงลาวเลย นะวันนี้นะ หนึ่งเก้าไม่มาเราตามถึงลาวระวังเลขกลับหัวนะเพื่อนกันนะ กดเลขหนึ่งมาหนึ่งร้อยท่านเข้ามาเร็วๆเดี๋ยวเอาให้แคปเอาเลยนะเพื่อนกันนะ เลขโบราณนะครับพี่น้องมื้อนี้ ตัวชอบมีอยู่หนึ่งสองสามนะครับหนึ่งสองสามนะครับเพื่อนนะ กดเลขหนึ่งมาเร็วๆ ใครจะไปเอาตัวฟันเม็ดเดียวจิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับ ลาวพัฒนา ใครที่เข้ามาวันนี้ก็ขอให้ปังๆนะครับ ใครที่ไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะครับทุกท่านนะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับทุกท่านนะ เราชอบตัวนี้นะครับ กับตัวนี้นะครับพี่น้อง ดูเอานะครับดูเอานะครับทุกท่านนะ สายด่วนจิ้มลิงก์เข้าไปเอาได้เลยเลขชุดเม็ดเดียวนะครับ แคปทันบ่ เลขธูปปู่ แคปกันหรือยังนะครับเพื่อนนะ แคปไปแคปไป ส่วนมากของเราก็จะไปออก นี่นะครับเลขธูปปู่นะ สายวิ่งลูดยังไม่พลาดนะครับสายวิ่งลูดยังไม่พลาดนะครับพวกท่านนะ เลขธูปปู่ห้าน้อยสายสายวิ่งลูดยังไม่พลาดตั้งแต่ที่อจุดมานะครับนาสิบร้อยสองร้อยดอกแล้วครับพี่น้องสายวิ่งลูดยังไม่พลาดนะมาสองรอบปกตินะครับพวกท่านนะ จะหนึ่งเข้าไปใส่หนึ่งหนึ่งรอบปกติ ขอเล่ามาเด้ออ๋อสาธุสาธุครับพี่น้อง นะครับตัวที่อชอบเด้อใครที่เข้ามาวันนี้ก็ขอให้ปังๆ ใครที่เข้ามาวันนี้ขอให้ปังๆนะครับแคปเอาใครจะเอาสายด่วนจิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะใครจะเอาสายด่วน เห็นป่ะพี่น้อง ลิงก์ตัวสีฟ้าใครมีไลน์เข้าได้หมดนะครับใครมีไลน์เข้าได้หมดสามหนึ่งหนึ่งเก้าไหมครับ สามหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วก็ไปดูสายด่วนนะครับสายด่วนเม็ดเดียวนะครับเลขตัวท้ายเด้อพี่น้องเด้อ แหวนคือช่วงไม่เมื่อยล่ะวันนี้เป็นกินยา แม่นะครับสามหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเน้นๆกับหัวหนึ่งหก ขอให้มาครับ เข้าไปดูสายด่วนนะครับเข้าไปเอาสายด่วนนะครับ เข้าไปเอาสายด่วน นะครับทุกท่านนะ เลขสุดเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาในห้องนี้บอกว่ามาจากกภัยแล้วก็จิ้มลิงก์ตัวนี้เข้าห้อง วี ไอ พี ก็ยังไม่มีคนเข้านะพวกท่านนะยังสองร้อย เก้าสิบสองคนนะครับไม่เป็นไรนะครับใครไม่เอาก็ไม่เป็นไร มาเราเสียใจเด้อพี่น้องเด้อ ไปเราไปเลย นะครับใครที่เข้ามาวันนี้ก็ขอให้โชคดี ขอให้ปังๆนะครับขอให้ปังๆ ปกติรุ่นหนึ่งร้อยคุณร้อย วี วีสองสองกับแปด วีสองกับแปด หนึ่งก็คืออยู่ครับ พี่ติ๋วแต่ว่ามันมันสลับกันเนี่ยที่จริงวีออกมาหกกับเก้านะครับ แต่หกมันไปออกปกติ มันคือเหรียญเป็นยังสี่แบบนี้พี่น้องคือกับสลับหัวไปยังสี่ อะไรก็เป็นไปได้นะครับฮานอย วันนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับทุกท่านนะใครที่เข้ามาวันนี้ก็ขอให้โชคดีก็ตามที่ออนไลน์สดนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็กดแชร์นะครับ อย่าลืมเลขธูปปู่นะครับอย่าลืมเลขธูปปู่ ไปเบิ่งสายด่วนเด้อพี่น้องเด้อ ไปดูเม็ดเดียว เม็ดเดียวสายด่วนสายด่วน ขอให้โชคดีนะครับทุกท่านเด้อ ขอให้แตกสามตัวนะครับทุกท่านนะวันนี้ก็ขอ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามากดแชร์รับชมนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับทุกท่านนะใครไม่ทันก็เข้าในห้องวีได้เลยนะครับ สวัสดีครับ